ผมโชคดีอยู่ 2 อย่างนะครับ คืออะไรฮะ โช้คเขามีการเปลี่ยนมานะครับของเจ้า RXR นะครับประมาณ 60,000 บาท และล้อยาง BBN นะครับเขาก็ลงมาให้เรียบร้อยนะครับอีกประมาณ 50,000 บาทนะครับก็ 2 อย่างนี้แสนกว่าบาทแล้วนะครับก็เป็นของแถมที่ลูกค้าใหม่ได้ไปนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้เนี่ยเลขไมล์ไม่เยอะนะ 70,000กว่าโลนะครับและชุดแต่งเนี่ยเราก็มีการมาอัปเกรดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับของทางค่ายนะแจ่ม ASC Original นะครับเป็นงานแท้นะครับคาร์บอน Kevlar เท่ๆแบบนี้นะครับไฟหน้านะครับได้เป็นสไตล์ Full LED แบบนี้นะครับไฟเลเซอร์ daytime เขาเนี่ยบอกเลยว่าสว่างชัดเจนมากนะครับกระจังหน้าผมแอบทำเป็นตัวสีดำมาให้แบบนี้นะครับ H นะครับแต่ก่อนเนี่ยใส่ H แดงวันนี้นะครับเพิ่มความดุก็เลยเปลี่ยนเป็น H ดำมาให้นะครับถัดมานะครับ fitment ผมปรับมาให้แล้วนะตอนแรกจะมีความสูงอันนี้เล็กน้อยนะครับแต่ผมว่ามันยังไม่ค่อยเข้าตาเรานะครับก็เลยปรับลงมาอีกนิดนึงนะครับให้มีความเท่มากขึ้นนะครับ sizing ตัวรถใหญ่ๆแบบนี้นั่งสบายแน่นอนนะครับไฟท้ายเจ้าของเก่าก็มีการเปลี่ยนมาด้วยเป็นสไตล์ LED นะครับสวยๆเวลาเปิดไฟหรี่ก็จะมีความวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมครับ ducktail ก็มีการใส่มาเรียบร้อยเช่นกันนะครับ diff ล่างของน้าแจ่มนะครับงานคาร์บอน Kevlar ยังไม่พอนะครับผมตั้งเจ้าตัวปลายท่อ Akrapovic เข้าไปให้นะครับเป็นท่อคู่แบบนี้เนาะทำให้รถมีความเต็มมากขึ้นไว้ง่ายได้ไปพร้อมใช้งานพร้อมหล่อได้เลยนะครับอ่ะภายในก่อนเข้าภายในสังเกตอย่างหนึ่งสีคันนี้เงามากนะครับคือเงาแวบเลยเจ้าของเก่าเนี่ยก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนโช้คมานะครับก็เป็นคนที่เล่นรถประมาณหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะว่าต้องรักษารถอยู่แล้วเนาะสีมีความฉ่ำมากนะครับคันนี้อ่ะภายในดีกว่านะครับนี่เบาะก็หรูหราพรีเมียมนะครับข้างในสีออกครีมแบบนี้ใช่ไหมครับเบาะปรับไฟฟ้านะจอกลางจากโรงงานนะครับกับเลขไมล์เนี่ย 76,000 กิโลเท่านั้นนะครับไมล์แท้ๆนะไม่มีการกลับไม่มีการกอนะครับและความพิเศษของตัว Accord คืออะไรฮะด้านหลังเป็นไงใหญ่ไหมกว้างขวางแบบนี้นะครับมีแอร์หลังมาให้นะครับทำให้เราเย็นทุกที่นั่งนะครับเดินทางเนี่ยก็ชิวๆเนาะทั้งคนขับคนนั่งนะครับข้างหลังก็มีที่วางกาแฟนะครับแก้วน้ำมาให้แบบนี้ฟินไหมล่ะถ้าเผื่อว่าเราต้องเดินทางไป สักที่หนึ่งต่างจังหวัดแล้วกันเนาะไปพัทยาเนี่ยบอกเลยว่า แค่คิดก็ชิลแล้วเนาะที่แกะพลาสติกตัวเปิดยังไม่แกะด้วยนะ 1.5 เทอร์โบนะครับก็ CC ไม่เยอะแต่ว่าความแรงไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเขาให้เทอร์โบมาอีกหนึ่งตัวด้วยเนาะนี่หน้าตาแบบนี้นะครับกับเทคโนโลยีเขาเรียกว่า Earth Dream Technology VTEC Turbo นะครับจิ๋วแต่แจ๋วไว้ง่ายนะครับประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะอ่ะถัดมาดีกว่านะครับโครงสร้างหลักคันนี้เป็นอย่างไรนะครับ body ก็เหมือนเดิมนะครับคัดมาให้แล้วนะครับน็อตเนินนะครับสวยๆนะคานหน้าฝากระโปรงนะครับซ้ายขวาประตูสี่บานฝาปิดท้ายนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำนะครับเห็นอะไรตรงนี้ไหมบาร์โค้ดโอ้แจ่มมากใหม่มากกิ๊บๆนะครับเครื่องยนต์แปลว่าเขาไม่เคยวิ่งแช่นานๆคืออะไรฮะถ้าเผื่อว่ามันร้อนมากๆใช่ไหมครับวิ่งแช่นานพวกสติ๊กเกอร์สีขาวเนี่ยจะเหลืองจะหมองนะครับหรือจะขาดด้วยซ้ำนะแต่คราวนี้ใหม่ปิ้งๆแบบนี้นะครับมาฟังราคาค่าตัวน้องดีกว่านะครับจากป้ายแดงประมาณ 1.5 ล้านไม่รวมของแต่งแบบนี้นะครับอีกแสนกว่าบาทแต่วันนี้เนี่ยผมเสนอขายนะครับให้แบบหล่อๆเท่ๆพร้อมใช้งานนะในราคาเพียง 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้ได้โช้คและล้อจากเจ้าของเก่าที่ทำให้แล้วด้วยนะครับ ซึ่งประหยัดกันไปประมาณโอ้โหเป็นแสนเลยนะอ่ะสุดท้ายดีกว่านะครับถ้าอยากซื้อผ่อนก็ผ่อนได้ เรายังมีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกที่ทั่วประเทศนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน